สวัสดีครับผมโจ๊กครับ เป็นทินครับเป็นมือปืน พอดีผมรู้จักคนในทีมนะฮะก็คุยกันก็เลยเราก็ถามเล่นๆเฉยๆว่าเอ้ยพี่ต้อมเขาทำหนังเรื่องใหม่หรือเปล่าอะไรเขาบอกเออแกมีเรื่องนึงเรื่องใหม่ แต่พี่ต้อม จะเขาไม่รู้ว่าเราคือใคร ก็ <laughs> เป็นผู้กำกับที่ผมอยากทำงานด้วย นานมากคือฝันอยากทำด้วยอ่ะ ถ้าได้ทำก็คงดีใจมากก็ดีใจมากอยากรู้จักแกด้วยอยากคุยกับแกด้วยเหมือนกัน มันไม่ต้องอธิบายอยู่แล้วว่าหนังพี่ต้อมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย พี่ต้อมเป็นคนทำหนังแล้ว คือมันมีมุม ไม่รู้นะไม่ใช่มุมหรอก เหมือนหนังไทย มี100 เรื่องแล้วมันมีหนังแบบพี่ต้อมหนึ่งเรื่อง ในปีหนึ่งหรืออะไร บทเนี่ยอยู่ที่ผมส่งมาให้ผมนานนานมากแล้วฮะอ่านเสร็จแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าติดตามเรื่อง เล่าของมันน่าสนใจ มาเจอพี่ต้อมก็คุยกันอีกรอบหนึ่งก็เริ่มเข้าใจขึ้น ว่ามันมาจากไหนจริงๆบทก็มาจากหนังสือคุณวินทร์ เลียววาริณนะฮะ ผมเครียดครับ ผมรู้สึกว่า หลายเรื่องที่ผมเล่นมาบางคนเนี่ยชอบคิดว่าแบบอ๋อไอ้นี่มัน กวนตีนมันวัยรุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าคนจะติดภาพอย่างนั้นนะเราก็พยายามทำให้มันเปลี่ยน แต่มันก็ยังมีพื้นฐานของตัวเองอยู่ในนั้นแหละแต่ว่าเราก็คุยกับพี่ต้อมว่าเฮ้ยพี่ผมกลัวมันจะเป็นเหมือนเดิม ก็เราก็คุยกันแล้วก็เวิร์กช็อปกันก็พยายามแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันดีไหมหรือว่ามันเหมือนเดิมหรือว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งเล่นเล่นเหมือนเดิมตลอดผมก็ไม่รู้ว่าต้องถามคนดู ผมไม่รู้ผมคิดไม่ออกเหมือนกันเพราะว่าแก จะไปทำอะไรกับมันบ้างแต่ก็คิดว่าน่าสนุกอะมันอะ คิดว่านะคิด มันอะมันผมคิดว่ามัน สำหรับแฟนหนังพี่ต้อมดีกว่า คนที่ชอบหนังพี่ต้อมก็ น่าจะอยากดูเรื่องนี้ครับก็ฝนตกขึ้นฟ้า ผู้กำกับ ต้อมเป็นเอก มีพี่ปีเตอร์ มีคริสหอวังแล้วก็มีโจอี้บอย แล้วก็มีผมแล้วก็มีน้องดีมติดตามดูแล้วกันแล้วก็คิดว่าขอให้ทุกคนไปดูแล้วสนุกกับมันอย่าคิดเยอะ ครับ